มื้อนี้นำเสนอเมนูปลาหมึกแดดเดียวพี่น้อง ซื้อปลาหมึกมากิโลหนึ่งครับผม แผ่ออกล้างให้สะอาด พอล้างสะอาดแล้วพี่น้อง ก็เอาช้อนตวงมาพี่น้อง น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าปลาหมึกมันก็เค็มอยู่ จากนั้นก็วัตถุดิบจากธรรมชาติพี่น้อง ใส่แล้วแต่มักพี่น้อง มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ใส่ 1 ช้อนโต๊ะพู้นแหล้ว ต่อไปก็น้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง 2 ช้อนโต๊ะพู้นแหล้ว ย้านบ่แซ่บ หลอยผงนัวใส่อีกพี่น้อง ตามด้วยพริกไทยจักหน่อยหนึ่ง ต่อไปก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง คนให้มันแตก หยอดน้ำต้มสุกลงจักหน่อยพี่น้อง พอให้มันละลายมันยังแตกง่าย แล้วคนโคเล่โคเล่โคเล่ไปพี่น้อง โคเล่ไปเรื่อยๆ จนมันละลายพู้นล่ะ โคเล่โคเล่ไป พอละลายแล้วแล้ว เอาปลาหมึกลงบัดนี้พี่น้อง ปลาหมึกนี่ 1 กิโลเด้พี่น้อง นี่ล่ะ ปลาหมึกแดดเดียว ล้างมือให้สะอาดพี่น้อง สะอาดแล้วก็ลงคั้นเลยบัดนี้ ยอง พู้นแหล้ว คั้น คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง เนี่ย พู้น แผ่นใหญ่เด้ พู้นล่ะ พอแต่เข้ากันแล้วพี่น้อง ถิ่มไว้ประมาณสัก 15 นาที ถึง 20 นาที หลังจากนั้นก็เอามาตากพี่น้อง เอามาตากใส่กระด้งนี่ล่ะ ปลาหมึกแดดเดียว แซ่บแน่นอนพี่น้อง ปลาหมึกแดดเดียว เอาลงมาตากใส่กระด้ง นี่พี่น้อง กระด้งก็พอดีๆ นี่ล่ะ พอประมาณ ก็เอามาใส่กระด้งพี่น้อง เพื่อสิเอาไปตากแดดไว้ แดดเดียวเด้พี่น้อง บ่ตากหลาย <laughs> แดดเดียวพอแบบแซ่บนี่แหละ นี่พี่น้อง เต็มกระด้งพอดี นี่หนวดมันพี่น้อง หนวดมันก็แซ่บเด้ พู้นล่ะ เอาลงใส่กระด้ง เต็มกระด้งพอดีพี่น้อง จัดแต่งอย่างสวยงามพี่น้อง รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอน พอแต่ละแล้วพี่น้อง เอาไปตากตัวบัดนี้ เอาไปตากแดดพี่น้อง พู้นล่ะ เป็นได น่ากินบ่พี่น้อง เอาไปตากไว้พี่น้อง ตากแดดไว้ เอาไว้เทิงเสานี่ล่ะ แดดดีเป็นตาหน่าย หลังจากนั้นพี่น้อง พอแต่ได้แดดหนึ่งแล้ว เอามาทอดพี่น้อง ทอดเบิ่งบัดนี้ ทอดหนวดมันจั่งแซ่บ เอาลงไปพี่น้อง ลงกระทะไป เอาลงไป ทอดเบิ่งพี่น้อง มันสิแซ่บบ่ เอ้ย คักซะ ป๊าด หอมห่วยๆ บ่แซ่บมันฮู้ไปเปียง เนี่ยพี่น้อง นี่ล่ะ ปลาหมึกแดดเดียวพี่น้อง ปลาหมึกแดดเดียว ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีก็ยังว่า เนี่ยพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวัง เนี่ย หอมขนาด หอมห่วยๆ เฮ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ โอ้ย คัก หลังจากนั้นสุกแล้วเอามาซอยพี่น้อง อย่าให้มันสุกหลายมันสิหด เอาส่ำนี้พอดี พอตึงๆ หอมๆ นี่แหละพี่น้อง จับใส่จานเรียบร้อย กินกับสลัดพี่น้อง หรือว่าผักกาดหอมนี่แหละพี่น้อง เข้ากันเป็นตาหน่าย ห่อกินกับแจ่ว บ่ คักซะ มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน บ่แซ่บให้ทุบหำ